ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก พัชชาได้โพสต์ภาพรูปภาพของเธอเองที่ทางบ้านทำให้เพื่อเป็นของขวัญรับปริญญา ซึ่งโดยปกติจะพบในลักษณะป้ายไวนิลขึ้นแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ แต่สำหรับเธอไม่ธรรมดา เพราะแม่ของเธอลงทุนทำรูปภาพแสดงความยินดีกับลูกสาวคนเก่งขึ้นบนรถเมล์ โดยระบุว่า แม่บอกว่าถ้าไม่เข้ารับคนอื่นจะรู้ได้ยังไงว่าเรียนจบ ไม่เห็นยากเลยแม่ ตอนนี้เขารู้กันตั้งแต่อนุสาวรีย์ยันรังสิตแล้วจบธรรมดาโลกไม่จำ ไม่สร้างบ้านแล้วอยากสร้างตำนาน